มาแล้วนะครับสำหรับเลขเด็ดปฏิทินจีน ในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาที่จะมาถึงนี้นี่เองนะครับ ทุกท่านทราบไหมครับว่าหกงวดล่าสุดที่ผ่านมา ปฏิทินจีนให้ถูกสามตัวโต๊ดมาแล้วถึงสี่งวดกันเลยทีเดียว ฟังไม่ผิดนะครับหกงวดที่ผ่านมาถูกสามตัวโต๊ดถึงสี่งวด และตั้งแต่งวดที่แล้ว งวดของวันที่สิบหกกรกฎาคม ถูกสามตัวโต๊ดบนสามสามหก และถ้าไปดูงวดต่อไปอีกก็คือ จะเป็นในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคม ถูกสามตัวโต๊ดบนห้าศูนย์สามนั่นเองครับ งวดต่อไปที่ถูกสามตัวโต๊ดอีกก็คือ จะเป็นในงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายน ถูกสามตัวบนก็คือห้าเก้าสามและอีกหนึ่งงวดที่ถูกสามตัวโต๊ดบนอีกก็คือ จะเป็นในงวดของวันที่สิบหกพฤษภาคม ถูกสามตัวโต๊ดบนหกเก้าศูนย์ แล้วก็ถูกเลขล่างที่ออกหกศูนย์กันอีกด้วยนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าหกงวดที่ผ่านมาถูกสามตัวโต๊ดไปแล้วถึงสี่งวด ดังนั้นงวดของวันที่หนึ่งสิงหาที่จะมาถึงนี้ เราก็มาลุ้นสามตัวโต๊ดกันต่อได้เลยนั่นเองนะครับ สำหรับในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาที่จะมาถึงนี้ เลขเด่นปฏิทินจีนก็ตามนี้เลยครับ ตัวเลขอาจจะเล็กนิดนึงเนาะ เราจะขยายให้ทุกท่านได้เห็นชัดๆอยู่ตรงกลางตามนี้ ซึ่งถ้าดูตัวแรก ดูตัวบนสุดนะครับ ตัวนี้ชัดเจนมากเลยก็คือเลขแปด ตัวต่อมาครับ ตัวที่สองตัวนี้ก็คือเลขศูนย์ อันนี้ก็ชัดเจนมากเหมือนกัน แต่ว่าตัวที่สามนะครับ ทุกท่านลองสังเกตดีๆนะ ตัวนี้สามารถมองเป็นเลขเก้าได้ เราจะขอเขียนทับเป็นตัวสีดำเนาะ เห็นชัดเจนไหมครับ มองเป็นเลขเก้าได้ชัดเจนมากๆตัวต่อไปครับ อันนี้คือเลขสอง ถ้ามองแบบนี้อาจจะดูงงๆนะ เราจะขอใส่ตัวดำๆ ให้ทุกท่านได้มองชัดนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เลขสองชัดเจนมากเหมือนกัน ส่วนเลขเด่นตัวต่อไปอีกครับ ตัวต่อไปนั้นจะเป็นเลขสี่ ตัวนี้ไม่ต้องเขียนทับเนาะ ชัดเจนมากอยู่แล้ว ส่วนตัวต่อไปอีกครับ อันนี้ก็สามารถมองเป็นเลขห้าได้นะครับ ท่านใดที่มองไม่ชัด ดูตามตัวสีดำนะครับ ตัวนี้แอดร่างมาให้แล้ว มองเป็นเลขห้าชัดเจนเลยใช่ไหมครับสรุปได้เลยนะครับว่าในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาที่จะมาถึงนี้ เลขจากปฏิทินจีนตัวที่เด่นที่สุด ก็จะมีแค่เลขแปด เลขศูนย์ เลขเก้า เลขสอง เลขสี่ แล้วก็เลขห้านั่นเองนะครับ มาลุ้นสามตัวโต๊ดกันต่อได้เลยนั่นเอง เพราะอย่างที่บอกไปในเบื้องต้น หกงวดล่าสุดที่ผ่านมา ถูกสามตัวโต๊ดไปแล้วถึงสี่งวดกันเลยทีเดียว อ๋อ เกือบลืมไปอีกหนึ่งตัวครับ ยังมีในส่วนของเลขรองเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว ก็คือเลขหกนั่นเองนะครับ ได้มาจากการกลับหัวของเลขเก้านะครับเวลามีเลขเก้าจากในส่วนของปฏิทินจีนนั้นนะครับ เราจะกลับหัวให้เป็นเลขหกเพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของเลขรองอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับ ดังนั้นในงวดนี้นะครับ ก็ได้ตัวที่เด่นที่สุดอยู่หกตัวด้านบน แล้วก็ตัวเด่นรองก็คือเลขหกตามนี้นะครับ ท่านใดที่มีเลขวิ่งดีๆ มีเลขวิ่งเด็ดๆ ลองเอามาเทียบกันได้เลย และถ้าให้เราแนะนำนั้น เราก็จะแนะนำชุดนี้เลยครับ เป็นเลขวิ่งบนฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์จากเสือตกถังพลังงานดีนั่นเองนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วที่เราให้ไปก็มีตามนี้ ก็ถูกสามตัวโต๊ดบน สามสามหก นั่นเองนะครับแล้วชุดต่อไปที่เราจะแนะนำก็คือเอามาเทียบกันกับเลขเด่นจากแอดนานาทุกท่านดูนะครับมีเลขเด่นที่ตรงกันกับแอดนานาตามนี้เลยครับเลยตั้งแต่ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ อันนี้คือเลขเด่นแถวบนเนาะมาดูแถวล่างกันบ้างก็จะมีในส่วนของ หกศูนย์ หกสอง หกสี่ ห้าศูนย์ ห้าสอง แล้วก็ห้าสี่นั่นเองนะครับสำหรับงวดนี้นะครับที่เอามาเทียบกันแล้วเลขอาจจะเยอะกันนิดนึงเนาะตรงกันก็ถึงสิบสองตัวกันเลยนะครับค่อนข้างจะเยอะมากเลยดังนั้นอย่างที่เราได้บอกไว้นะครับทุกท่านเอาเลขวิ่งจากชุดอื่นๆเอามาเทียบกันเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับจะช่วยให้ทุกท่านนั้นนะครับได้เลขที่เด็ดที่สุดที่เด่นที่สุดจะได้ซื้อแบบงบน้อยๆกันนั่นเองหรือถ้าหากเอามาเทียบกันกับเดลินิวในงวดนี้นะครับก็มีตัวที่ตรงกันอยู่ห้าตัวตามนี้เลยครับไล่ตั้งแต่เลขห้าเลขเก้าเลขศูนย์เลขหกแล้วก็เลขสองนั่นเองครับและที่เราเอามาเทียบกับเดลินิวก็เพราะว่าเดลินิวเองก็ให้ถูกสามตัวโต๊ดบนกันบ่อยก็เลยเอามาเทียบตามนี้ไม่แน่เนาะอาจจะถูกสามตัวโต๊ดอีกก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับและสำหรับงวดก่อนหน้านี้นะครับไม่ได้มีเพียงแค่สี่งวดที่ผ่านมาที่ถูกสามตัวโต๊ดนะครับปฏิทินจีนให้ถูกสามตัวโต๊ดกันบ่อยเดี๋ยวเราจะมีให้ทุกท่านได้ดูช่วงท้ายคลิปกันด้วยนะครับไปดูกันเลยว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมาปฏิทินจีนให้ถูกสามตัวโต๊ดไปแล้วกี่ครั้งถูกไปแล้วกี่งวดนั่นเองนะครับและก่อนที่จะไปรับชมสถิติที่ผ่านๆมาทางเราก็มีคลิปแนะนำอยู่สองคลิปด้วยกันนะครับและถ้าหากพูดถึงคลิปแนะนำนะครับเราขอฝากทุกท่านอย่าลืมไปรับชมในส่วนของเลขเด่นปฏิทินจีนกันให้ได้เพราะว่าถูกสามตัวโต๊ดกันบ่อยเลยทีเดียวแล้วถ้าพูดถึงสามตัวโต๊ดมีงวดไหนที่ถูกกันบ้างมาไล่ดูกันเลยนะครับไล่ตั้งแต่งวดล่าสุดเลยครับงวดที่แล้วสิบหกกรกฎาคมเนาะถูกเลขบนที่ออกสามสามหก สามตัวโต๊ดมาแล้วงวดที่หนึ่งงวดต่อไปอีกครับก็จะเป็นงวดนี้เลยงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมถูกสามตัวโต๊ดบนที่เป็นห้าศูนย์สามนั่นเองนะครับเป็นเลขเด่นที่เราได้เน้นให้ด้วยนะตัวเลขสีแดงๆนั่นเองครับส่วนงวดต่อไปที่ถูกสามตัวโต๊ดอีกก็คือจะเป็นในงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนถูกเลขบนที่ออกห้าเก้าสามยังไม่หมดนะครับยังมีงวดต่อไปอีกก็คืองวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมอันนี้ก็ถูกสามตัวโต๊ดบนหกเก้าศูนย์แล้วก็ยังถูกเลขล่างที่ออกหกศูนย์กันอีกด้วยเห็นไหมครับไม่กี่งวดล่าสุดที่ผ่านมานี้นี่เองนะครับถูกสามตัวโต๊ดกันบ่อยมากดังนั้นทุกท่านอย่าลืมไปรับชมเลขเด่นปฏิทินจีนอย่าลืมไปรับชมกันให้ได้นะครับและถ้าหากไปดูคลิปแนะนำคลิปต่อไปนะครับเราอยากจะฝากทุกท่านไปรับชมกันในส่วนของเลขเด่นจากแอดนานานั่นเองนะครับซึ่งงวดที่แล้วก็ให้ถูกเลขล่างที่ออกสองหนึ่งและถ้าจะว่าไปแล้วตลอดทั้งปีที่ผ่านมาแทบไม่เคยหลุดกันเลยนะครับถูกกันบ่อยมากเลยทีเดียวยกตัวอย่างเช่นงวดต่อไปอีกครับอย่างงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมก็ถูกเลขบนที่ออกศูนย์สาม ส่วนงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนงวดนี้ทั้งบนถูกทั้งล่างเลยนะครับทั้งเลขบนที่ออกศูนย์สี่แล้วก็เลขล่างที่ออกสามหนึ่งนั่นเองครับส่วนงวดของวันที่หนึ่งมิถุนาก็ถูกเลขล่างที่ออกสี่สองและทั้งหมดนี้ก็คือคลิปแนะนำนะครับที่เราอยากจะเอามาฝากทั้งเลขเด่นปฏิทินจีนแล้วก็เลขเด่นจากแอดนานาว่าแล้วก็มาดูสถิติของปฏิทินจีนกันต่อเลยนะครับเผื่อว่าทุกท่านจะได้ใช้สถิติเหล่านี้เอาไปประกอบการตัดสินใจในการเอาไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนั่นเองนะครับ และตั้งแต่งวดที่แล้วเลยเนาะงวดล่าสุดที่ผ่านมาถูกสามตัวโต๊ดบนสามสามหกถือว่าเป็นงวดที่หนึ่งนะครับต่อไปครับงวดที่สองก็คืองวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมงวดนี้ก็ถูกสามตัวโต๊ดบนห้าศูนย์สามส่วนงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนงวดนี้ก็หลุดไปนะครับทุกสำนักทุกอาจารย์ก็ต้องมีเข้ามีหลุดกันบ้างอย่างไรก็ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนั่นเองครับมาดูกันต่อในงวดที่สามที่ถูกสามตัวโต๊ดอีกก็คือจะเป็นในงวดของวันที่หนึ่งมิถุนาซึ่งก็เป็นสามตัวโต๊ดที่ตรงกันกับเดลินิวกันด้วยและถ้ามาดูงวดที่สี่ที่ถูกสามตัวโต๊ดก็จะเป็นในงวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมถูกเลขบนที่ออกหกเก้าศูนย์และก็ยังถูกเลขล่างที่ออกหกศูนย์กันอีกด้วยนั่นเองครับและนอกจากนี้ในงวดของวันที่สิบหกพฤษภาที่เอาไปเทียบกันกับแอดนานาก็ถูกทั้งบนถูกทั้งล่างด้วยเหตุนี้นะครับเราก็เลยจะเทียบทั้งปฏิทินจีนกับแอดนานาแล้วก็ปฏิทินจีนกับเดลินิวให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกงวดนั่นเองนะครับมาดูกันต่ออีกในงวดของวันที่สองพฤษภาคมงวดนี้นะครับปฏิทินจีนถูกทั้งบนถูกทั้งล่างกันเลยทีเดียวทั้งเลขบนที่ออกหนึ่งหกแล้วก็เลขล่างที่ออกหนึ่งเจ็ดนอกจากนี้ถ้าเอาไปเทียบกันกับแอดนานาก็ถูกเลขบนที่ออกหนึ่งหกกันด้วยนะครับแล้วถ้าหากไปดูกันในงวดของวันที่สิบหกเมษายนงวดนี้ก็ถูกเลขล่างที่ออกเจ็ดเก้าส่วนงวดของวันที่หนึ่งเมษายนงวดนี้ตรงกันสามสำนักเลยนะทั้งปฏิทินจีนทั้งเดลินิวแล้วก็แอดนานาตรงกันไปในส่วนของเลขล่างที่ออกเก้าศูนย์และถ้าหากไปดูในงวดของวันที่สิบหกมีนาคมงวดนี้ถือว่าเป็นงวดที่ห้าที่ถูกสามตัวโต๊ดบนหกสองหกนั่นเองนะครับและในงวดของวันที่หนึ่งมีนาคมงวดนี้ก็ถูกสามตัวโต๊ดกันอีกแล้วถือว่าเป็นงวดที่หกแล้วนะครับที่ถูกไปในส่วนของสามตัวโต๊ดนั่นเองซึ่งก็ถูกเลขบนที่ออกหกศูนย์สามแล้วก็ยังถูกเลขล่างที่ออกเจ็ดเก้ากันอีกด้วยส่วนงวดของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์งวดนี้ก็หลุดไปนะครับถือว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมาหลุดแค่สองงวดเท่านั้นเองและในงวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์วันนี้นะครับถูกเลขบนที่ออกหกสามแล้วก็ยังถูกเลขล่างที่ออกศูนย์เก้ากันอีกด้วยนะครับถูกทั้งบนถูกทั้งล่างกันเลยทีเดียวและหลังจากนี้นะครับเป็นสถิติปีหกหกเลยทีเดียวนะครับไกลกันนิดนึงเพราะว่าเราก็อยากจะรวบรวมเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันแบบไกลๆรับชมสถิติหลายๆงวดจะได้เป็นแนวทางในการเอาไปประกอบการตัดสินใจในการเอาไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนั่นเองนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปของเราขอฝากทุกท่านอย่าลืมกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วยนะครับเพราะทางเราพยายามสรุปสำนักที่เด็ดๆที่ถูกกันบ่อยๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องขอฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางเราคงมีสิ่งดีๆมาฝากกันเพียงเท่านี้แล้วอย่าลืมนะครับคลิปแนะนำที่เราฝากไว้อย่าลืมไปรับชมกันด้วยนะครับถูกกันบ่อยแล้วก็ถือว่าน่าติดตามมากที่สุดในช่วงปีนี้กันแล้วนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางเราคงมีสิ่งดีๆมาฝากกันเพียงเท่านี้แล้วครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ